นะคะเหตุการณ์ที่เรามีเนี่ยมีทั้งหมด อาจารย์ใช้วิธีการไกด์นะ ทำไมมันเขียนไม่ได้ อาจารย์จะใช้วิธีการไกด์นะเรามีเหตุการณ์ A1 นะคะ A1 นะคะก็คือนาย A ใช่ไหมคะเป็นคนบริการลูกค้า ถูกไหมคะ เหตุการณ์ที่2 A2 ก็คือนายอะไรคะ นาย B บริการลูกค้า
B
นะคะ A3 ก็คือนาย C เป็นคนบริการลูกค้า และ A4 ก็คือนาย D dog บริการลูกค้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนเป็น tree diagram มันก็จะมีกี่กิ่ง
สี่ครับ
4 กิ่งถูกไหม A1 A2 A3 แล้วก็ A4 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ A1 A บริการเนี่ย 25% เพราะฉะนั้นก็คือ 25 ส่วน 100 ก็คือ 0.25 ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A2 ก็คือที่นาย B บริการก็คือ 40% ก็คือ 0.4 เนาะ
ครับ
นะความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A3 ที่นาย C บริการก็คือ 0.20 และความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A4 ก็คือ 0.15 ทันไหมอาจารย์ไม่เขียนละเอียดแล้วนะตรงนี้
ผ่านครับ
เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็มาเขียนตรงนี้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A1 ก็คือ 0.25 ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A2 ก็คือ 0.4 ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A3 ก็คือ 0.2 ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A4 ก็คือ 0.15 เราก็เขียนไป ทีนี้ ถ้า A ให้บริการเนี่ย A1 A2 A3 A4 ให้บริการมันจะมีเหตุการณ์ที่ตามมา2อย่าง เหตุการณ์ที่1ก็คือเหตุการณ์ E เหตุการณ์ E ก็คือเหตุการณ์ของการลืมเช็ดกระจก เห็นนะคะ ส่วนเหตุการณ์ E prime ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่ลืม เช็ดกระจก ถูกไหมคะก็คือมี E กับ E prime ฮัลโหลค่ะ ยังนี่สอนนักศึกษาอีกหนึ่งข้อแต่ว่าอยู่ห้องประชุมนะขึ้นมาห้องประชุมนะ ค่ะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A1 ก็คือเท่าไหร่คะ1ใน30คันก็คือ1ส่วน30ถูกไหมคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E prime given A1 ก็คือ1ลบด้วย1ส่วน30ก็คือ29ส่วน30ทันไหมคะ ทันไหมคะ เพราะฉะนั้น A2 A3 A4 ก็มีถูกไหมคะ ก็ลักษณะเดียวกัน อาจารย์ต้องเฉลยละเอียดไหม โอเค
ครับได้อยู่ครับอาจารย์
ละเอียดดีกว่านะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A2 ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน25ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E prime given A2 ก็จะเท่ากับ1ลบ1ส่วน25ก็คือ24ส่วน25ขอขยายหน่อยมันมอง นะคะเหตุการณ์ A3 ก็เหมือนกันถ้านาย A3 หรือนาย C เช็ดกระจกก็จะมี2เหตุการณ์ ก็คือลืมเช็ดกระจกถูกไหมคะ กับไม่ลืมเช็ดกระจก นะคะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A3 โจทย์บอกเท่าไหร่อะคะ1ใน 20 1ส่วน20ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์
1/20
E prime given A3 ก็คือ1ลบด้วย1ส่วน20ก็จะได้19ส่วน20นะคะแล้วก็ A4 ถ้านาย D เป็นคนให้บริการก็จะมี2เหตุการณ์คือลืมเช็ดกระจกกับไม่ลืมเช็ดกระจก งั้นเราก็จะได้เป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A4 ก็จะเท่ากับ1ส่วน10ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E prime given A4 ก็จะเท่ากับ9ส่วน10ทันไหม เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า ให้หาความน่าจะเป็นที่พนักงานไม่ได้เช็ดกระจก คำว่าไม่ได้เช็ดกระจกคือเหตุการณ์อะไรคะ
E ครับ
E ก็คือลืมเช็ดนั่นเอง เขาต้องการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E นั่นเอง โอเคนะคะ ขอเขียนต่อข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A1 คูณด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A1 ก็คือถ้าดูด้วยปากกาสีแดง เอาอันนี้คูณอันนี้ถูกไหมถูกไหมคะ มันก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A1 intersect E อาจารย์ไม่เขียนแล้วนะ ถูกไหมคะ เอา E2 given E โทษทีค่ะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A2 คูณด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A2 ถูกไหมคะก็บวกด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A2 คูณด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A2 บวกนะคะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A3 คูณด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A3 บวกความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A4 คูณด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E given A4 เหมือนเดิมไหมทำเหมือนเดิมเลยเห็นไหมเพียงแต่ว่าแขนงมันเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ
ครับ
<coughs> แทนค่า 0.25 คูณ1ส่วน30 บวกด้วย 0.4 คูณ1ส่วน25 บวกด้วย 0.2 คูณ1ส่วน20 บวกด้วย 0.15 คูณ1ส่วน10 เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแป๊บเดียว 0.05 เห็นไหมคะนักศึกษาก็ได้คำตอบข้อ 4.1 เนาะทีนี้ข้อ 4.2 ก็คือถ้ามีลูกค้ามาต่อว่าว่าไม่ได้เช็ดกระจกไม่ได้เช็ดกระจกคือมีลูกค้ามาว่าก็คือเหตุการณ์ E ถูกไหมให้หาว่ารถคันนี้จะถูกบริการโดยใครมากที่สุดเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ถามว่าบริการโดยนายใครแต่ว่าโอกาสที่จะคนที่ให้บริการคือใครมากที่สุดเพราะฉะนั้นในข้อ 4.2 ตรงนี้ นะคะนักศึกษาจะต้องหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A1 given E หามาได้เท่าไหร่ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A2 given E นะคะความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A3 given E แล้วก็ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A4 given E ก็คือต้องหาว่าโอกาสที่นาย A B C D ใครจะเป็นผู้ที่ให้บริการมากที่สุดหาออกมา ใครที่ได้ค่าความน่าจะเป็นออกมามากที่สุดแสดงว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ให้บริการ มีโอกาสให้บริการมากที่สุดนั่นคือคำตอบ พอเข้าใจไหมคะ สำหรับข้อ 4.2 เข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะโจทย์อาจารย์จะออกพลิกแพลงจากที่สอนไปนิดนิดหน่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง อ่านแล้วก็คิดตามนิดนึง นะ ตรงนี้มีคำถามไหมคะสำหรับข้อ 4.2 อาจารย์ไม่เฉลยให้กลับไปทำเอง เผื่อมันจะออกเป็นข้อสอบแต่ไม่รู้ออกไหม นะคะ ให้หัดกลับไปคิดเอง นะคะแต่อาจารย์ไกด์ไปแล้วนะนักศึกษาเดี๋ยวชุดนี้ นะคะเอกสารชุดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้ในไลน์กลุ่มใน Classroom แต่หน้าปกอาจารย์คงไม่โพสต์นะคะเพราะมันเป็นข้อสอบ นะคะอาจารย์จะตัดในส่วนของตัวหน้าปกก็คือมันจะขึ้นข้อ1เลย นะคะแล้วให้นักศึกษาทำเป็นการบ้าน แล้วก็ให้ส่งก่อนสอบ ให้ไปหัดทำแต่ไม่ได้หมายความว่าข้อสอบจะออกแบบนี้ แต่ให้ได้เรียนรู้ว่าออกสไตล์อาจารย์จุฬาลักษณ์แกออกลักษณะไหนพลิกแพลงหรือยากมากน้อยแค่ไหน นะคะ มีคำถามไหม
ไม่ครับ
ไม่มี นะคะ ตอนนี้คิดว่า ใครคิดว่าถ้าสอบน่าจะทำได้บ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้โหไม่ยกเลย <laughs> ใครคิดว่าน่าจะ50-50อ่ะ โอเคคนที่50-50เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่น่าจะติวเพื่อนได้ นะคะการเรียนนักศึกษาอย่าเรียนเดี่ยว จำไว้นะอย่าเรียนเดี่ยว กฤษดากร จรกฤษนะคะหรือสหชาติเข้าใจบทไหนข้อไหน ต้องติวเพื่อนช่วยกัน อย่าอ่านคนเดียวเพราะอ่านคนเดียวมันตัน อาจารย์เป็นบ่อยอาจารย์ชอบอ่านหนังสือกับเพื่อน นะเพราะว่าจะได้เอาโจทย์แล้วมานั่งทำพร้อมกันเวลา บางทีข้อนี้เรื่องนี้คนนี้เก่งไง อีกข้อนึงเรื่องนึงอีกคนนึงเก่งไง จะได้ช่วยกันติวนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเรานัดสอบวันพุธ นะคะเวลาประมาณ 4:30 น.นะนักศึกษานะพุธหน้า นะคะ นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ให้ก่อนสอบประมาณสัก10 นาที นะคะหรือนักศึกษาเข้าลิงก์นี้แหละค่ะลิงก์เดิมลิงก์ที่เราเรียนนี่แหละค่ะ นะคะ จะใช้ลิงก์เดิมแต่ว่าเดี๋ยวข้อสอบมันจะโผล่มาตอนถึงเวลาสอบแค่นั้นเอง นะคะขอให้เข้าห้องสอบตอน 4:20 นะคะตกลงตามนี้นะนักศึกษานะไปซ้อมมาด้วย นะคะ โอเคนะคะงั้นวันนี้แค่นี้นะคะ